สวัสดีครับ ทีนี้เราจะมาสาธิตการใช้ Animal Trap นะครับ Animal Trap นั้นเราจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของฟาร์มนะฮะ โดยฟาร์มนั้นเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้อยู่ สี่ ชนิดก็คือ Cockatrice Capybara Tary แล้วก็ผึ้งนะฮะ ในส่วนของผึ้งนั้นเราจะต้องอยู่ในเรื่องของ Beekeeping นะครับเอาไว้ทำน้ำผึ้งนั่นเอง ทีนี้ผมจะมาเก็บผึ้ง
遅れちゃダメよ。
เราจะต้องใช้ Animal Trap ก็กดใช้
さあ、
เดี๋ยววิธีการนั้นเราจะต้องทำให้เลือดของผึ้งในต่ำกว่า
教育の時間よ。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ป้องกันว่าเดี๋ยวมาตายในนัดเดียว
総員駆け足。
เราก็ ทีละตัว
さあ、
อ่ะ
教育の時間よ。総員駆け足。
มีโอกาสสำเร็จกับไม่สำเร็จครับ ถ้าไม่สำเร็จให้กดใช้อีกรอบนึง ติดไหมอ่ะ ติดแล้ว เราก็จะได้ Honey Bee Stone มา นั่นเอง นี่ครับ เช่นกัน ถ้าเกิดเราจับ Cockatrice แล้วก็ได้ Cockasoul Stone มา Tary ก็ได้ Tary Stone นะฮะ
遅れちゃダメよ。
Capybara ก็ได้ Capybara Stone นี่ก็เป็นวิธีการใช้ Animal Trap นะครับ หวังว่าคงจะเอาไปใช้กันได้นะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ วันนี้ก็ จบไปนะครับ สวัสดี